โอเค ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยละกันนะครับผม ก็คือคืนนี้เนี่ยเราจะใช้คืนนี้นะครับ ให้เป็นประโยชน์นะทุกคน ซึ่งเรานะครับจะมาเข้าเรื่องสาระกันเลยดีกว่า นานๆทีในช่องผมนะครับ จะมีสาระบ้างนะ ในวันหนึ่งเราได้ย้อนกลับไปในโลกที่ยังแตกเป็นเสี่ยงๆอยู่ครับ หรือว่าเป็นฝงๆอยู่นั่นเอง ซึ่งฝุ่นบรรยากาศเนี่ยก็เริ่มเกาะตัวกันครับจนระเบิดกลายเป็นอะไรสักอย่างนี้แหละ เป็นจุดกำเนิดของโลกเรานะครับ เป็นดวงอาทิตย์นะทุกคนนะ และด้วยแบบเศษฝุ่นที่มีมากจนเกินไปนะครับ ทำให้โลกของเราหรือพระอาทิตย์นะครับ ได้ก่อตัวขึ้น ไม่ใช่โลกหรอก กลายเป็นพระอาทิตย์แทน ซึ่งอันนี้นะครับ น่าจะเป็นแกนกลางของพระอาทิตย์นะ น่าจะเป็นแกนกลางของพระอาทิตย์ ผมจำได้ครับ ถึงผมไม่เคยเรียนแต่ผมก็มีความรู้นะ อันนี้ผมเดาว่าน่าจะเป็นแกนกลางพระอาทิตย์ครับ ที่ทำให้โลกเราเนี่ยมันอบอุ่นได้เนี่ย ก็เพราะว่าแกนของพระอาทิตย์นะครับ มันเป็นแสงไง มันก็คือเศษเสี้ยวจากการระเบิดของจักรวาลนะครับ หรือเปล่า น่าจะเป็นแบบเศษฝุ่นนะครับ ที่เกาะตัวกันนะ จนทำให้เกิดระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ และทำให้มีก้อนแสงเล็กๆที่เรียกว่าดวงอาทิตย์เนี่ยได้ถือกำเนิดขึ้นมานะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าที่ผมเล่าไปนี่มันถูกหรือเปล่า เพราะว่าผมก็ยังไม่เรียนถึงขั้นที่ไอ้นี่ด้วยสิ นี่ครับทุกคน สิ่งที่ทำให้ก่อเกิดโลกของเรานะครับ ก็คือเศษฝุ่น ใช่ เป็นเศษฝุ่นเหมือนกันครับ แต่จะเป็นเศษฝุ่นที่ค่อนข้างจะเล็กกว่าดวงอาทิตย์นิดหนึ่งนะฮะ น่าจะเกิดการระเบิดขึ้นนะครับทำให้เหมือนกับพระอาทิตย์เลยนะ แต่ว่าแค่แกนมันเนี่ยจะ เล็กกว่าแค่นั้นนะ จริงๆเนี่ย แกนกลางของโลกนะครับอาจมีขนาดร้อนกว่าแกนกลางของดวงอาทิตย์ด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ศึกษามานะ ก็คือเดาไปมั่วๆแหละมันไม่ดีนะฮะ อย่าฟังคำผมเยอะนะครับมันไม่ดี แถมช่องผมเนี่ยสาระไม่มีครับมีแต่เกม ซึ่งไอเกมที่ผมเข้ามาเล่นเนี่ยก็มีสาระเหมือนกันนะทุกคนเป็นเกมเกี่ยวกับจักรวาลครับเป็นการเรียนรู้ไง ใครอยากลองเล่นนะครับสามารถเล่นได้นะ ไม่ว่ากันครับ จะเล่นอะไรก็เล่นเลย คือผมไม่ได้ว่านะครับ คือไอความจริงอะผมก็แบบ อยากให้ทุกคนลองมาเล่นเกมนี้แหละสมองของทุกคนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยครับ ความฉลาดของทุกคนจะเข้าระดับ genius เหมือนไอน์สไตน์เลยครับทุกคน ซึ่งเกมนี้เนี่ย ถามว่ามันแบบดีไหม ข้อดีมีตรงไหนข้อเสียมีตรงไหน ก็คือข้อดีมันมีครับใช่ ข้อดีของมันนะครับคือให้ความรู้เกี่ยวกับโลกเผื่อจะเอาไปใช้ในมหาวิทยาลัยไง อันนี้เผื่อเอาไปใช้นะครับ เผื่อแบบ เผื่อว่าเราทำงานเป็นนักวิทยาศาสตร์แบบ ทดลองอะไรไปเรื่อยอะแล้วเราอยากจะทดลองเกี่ยวกับเศษอุกกาบาตโลกขึ้นมาเกมนี้จะช่วยทุกคนได้เว้ย ซึ่งการที่เราเนี่ยจะมีโลกแบบนี้ขึ้นมาได้นะครับเราก็ต้องมีพระอาทิตย์ก่อน จากนั้นเนี่ยก็ต่อเป็นดาวเล็กๆขึ้นมาซึ่งดาวดวงที่3ก็มีนามว่าโลกของเรานั่นเอง แต่ว่าในทุกวันนี้นะครับ โลกของเรามันร้อนขึ้นอย่างผิดปกตินะครับ เพราะว่าอะไรทุกคนคงจะรู้กันดีนะ ข่าวเขาก็บอกกันอยู่ ไม่ใช่ดิ ปังปอนเขาก็บอกกันอยู่นะครับ ในช่องปังปอนเดอะซีรีส์ ปังปอนตอน ผจญภัยการกำจัดปีศาจนะฮะ เป็นปีศาจเล็กๆเลย เล็กๆแต่ใจใหญ่ อ่ะดาวดวงแรกนะครับ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะ ดาวดวงแรกนะครับก็คือดาวพุธหรือเปล่า เอ้ย อ๋อดวงจันทร์ดวงจันทร์ ผมรู้ หรือเปล่ามันใช่ปะเนี่ย มันไม่น่าใช่อ่ะ ก็ถ้าใครรู้พิมพ์บอกผมหน่อยละกันนะครับผมจะได้ไปศึกษามาแล้วเอามาเล่นให้ทุกคนดู ตอนนี้ขอปั๊มพลังก่อน ทุกคนผมจะเข้า stage 2แล้วเว้ย นี่ครับทุกคน ดวงดาวนะครับที่มีนามว่าดวงอาทิตย์เนี่ย ค่อนข้างจะมีการหลายๆชั้นนะครับ ซึ่ง เวลาที่จะพัฒนาก็ประมาณ100 วันเลยอะ เนี่ยทุกคนมันก็จะเป็นบทเรียนนะครับ น่าจะของประถมศึกษา แต่ไม่ใช่ป.2 เนี่ยทุกคน จักรวาลของเรานะครับยังไม่ได้ถือกำเนิดขึ้น ซึ่งมีดวงอาทิตย์นะครับเป็นจุดกึ่งกลางของจักรวาลนะฮะ ไม่ใช่ดิ เป็นแบบ มีดวงดาวที่อยู่นอกทางช้างเผือกของเราด้วยนะ ใหญ่กว่าโลกของเราประมาณล้านเท่าอ่ะ ซึ่งแม้แต่ดวงอาทิตย์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ยังไม่สามารถเทียบได้เลยเป็นดาวสีน้ำเงินขนาดยักษ์ ส่องแสงสีฟ้าฮะใช่ ไม่ใช่ดาวเนปจูน นะครับ แต่เป็นดาวดวงหนึ่งเว้ย ที่บอกได้เลยคำเดียวว่าใหญ่โตมโหฬารมาก ชนิดที่ว่า ยักษ์นะครับยังไม่สามารถที่จะ แบบ แบกไหวอะ เพราะยักษ์กับโลกของเราเนี่ยมันก็เหมือนเศษฝุ่นนะครับ เจอดาวที่ใหญ่หน่อยก็กลายเป็นฝุ่นไปแล้ว ซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนไว้นะครับ ก็คือเกมเนี้ยไปโหลดเถอะ มันให้ความรู้กับทุกคนนะครับ ไม่โหลดถือว่าทุกคนพลาด อันนี้นะครับเป็นชั้นเปลือกนอกอีกชั้นหนึ่งนะ ซึ่งหลักๆนะครับ ก็น่าจะมีกันอยู่ประมาณ 5 ชั้น 4 ชั้นนะ ก็บอกคำเดียวว่าโคตรเหนื่อย คือถ้ากดไปอย่างเงี้ยจนถึงล้านน่ะ มันต้องนิ้วแข็งแกร่งขนาดไหนวะ โอเคครับทุกคนเราจบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หลังผมเลิกเรียนนะครับ เดี๋ยวกลับมาทำคลิปให้ดูอีกนะ เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยทุกคนผมอยากรู้ อ๋อ มันเป็นเศษเสี้ยวเศษหินของอุกกาบาตที่ตกลงมา โอเคครับ บ๊ายบาย